โอ้ยกิ๊กครับกิ๊ก
ขอเข้ามาแล้วครับ ให้เจอสี่แยกให้เลี้ยวขวาเลยแหละครับ ได้ครับ ถ้าเจอสามแยกให้เลี้ยวขวาอีกนะฮะ ได้ครับ
มาถูกซะด้วยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ผมว่าคุณตาใจขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ดีกว่าไหมครับ
ขอให้ลุงเนี่ยได้นวดเดินให้ สบายใจหน่อยอย่างให้มันหายอย่างที่ลุงคิดถึง
ยังแข็งแรงดีอยู่นะ ขับรถไกลๆมาหาฉันได้เนี่ย
โอ้โหไกลแค่8 ริ้วขับมานี่มันจะไกลแค่ไหน
แล้วออกมาแต่เช้าแบบนี้กินอะไรมาหรือยัง
ยังไม่ได้กินครับ
เดี๋ยว
คุณตาใจคะมือสั่นไม่สบายป่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหลานเนี่ย หลานสองคนเนี่ยไปรีบไปเรียนหนังสือเถอะไปนะ
ไอ้กับผมเนี่ยมันใครชื่อเสียงเรียงนามนะบอกมาที่โว้ย
อ้าวทำไมพูดจาอย่างเงี้ย ท้าตีท้าต่อยหรือไงไม่ทราบฮะ
ฮัลโหล เอ๊ะเพราะว่านะทุกคนน่าจะไปหาโหลดเพลงที่ตัวเองชอบๆนะมาเป็นเสียงริงโทนนะมันจะได้ไม่เหมือนกัน เวลาโทรศัพท์เข้ามาใจนะตกใจทุกทีเลยเนี่ย
เราเอาเสียงนี้แล้วกันนะคะใครเปลี่ยนเสียงไหนก็แล้วแต่
อ้าว เอ้าแม่ รับโทรศัพท์สักทีสิฮะเพื่อนโทรมาแต่เช้าเนี่ยอะไรกันนักหนาเดี๋ยวก็เจอกันที่โรงเรียนแล้วปล่อยให้มันดังอยู่ได้
เฮ้ยไม่ใช่ของผมกับคุณพ่อ ของพี่ฟ้าหรือเปล่าเนี่ยใครโทรมาจีบแต่เช้าเลยอ่ะ
อุ้ย มัวซัวพูดไปเรื่อยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ของฟ้าค่ะฟ้าเพิ่งเปลี่ยนโทนเอง
อ้าวแล้วนี่ตกลงโทรศัพท์ของใครเนี่ยทำไมไม่รับสายสักทีฮะ
เอ๊ะ เพราะว่าได้ยินอยู่แถวๆโต๊ะรับแขกมั้ง
ใช่
ของใครอ่ะ
อืม
ของพ่อเอง
อ้าว
โอ้จักเอ้ย ทำเอาเกือบวุ่นไปหมดทั้งบ้านเลยกับอีกแค่โทรศัพท์เนี่ย แล้วนี่ใครโทรมาแต่เช้าก็ไม่รู้ร้อยวันพันปีไม่เคยมีใครโทรหาเลยแปลกจริงๆนะ
กิ๊กครับกิ๊ก
คุณตาวัยรุ่นนะคะ
เพื่อนชื่อกิ๊กนะครับ
รู้ดีนะเนี่ย
มีปะ
อ๋อ
เพื่อนชื่อกิ๊กอะ
คุณพ่อมีแน่เลย
ความจำเสื่อมชั่วขณะ
ไปตอบไม่ถูกเลยอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อู้ โทรมาแล้วไม่พูดเนี่ยเดี๋ยวฉันจะวางสายแล้วนะ
โอ้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งวางนะครับกับผมเองครับเจ้านายครับ
กูวะกับผม ไอ้กับผมเนี่ยมันใครชื่อเสียงเรียงนามนะบอกมาที่โว้ย
อ้าวทำไมพูดจาอย่างเงี้ย ท้าตีท้าต่อยหรือไงไม่ทราบฮะ <laughs> กับผมเองครับ สายใจคนขับรถเจ้านายเก่าไงครับ
อ๋อในใจเองอะเหรอ
ครับ
มีธุระอะไรอะโทรมาแต่เช้า
คือผมคิดถึงท่านนะครับท่านสบายดีเหรอครับ
สบายดีแล้วแกล่ะเจ้าชาย
ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ไม่มีงานจะทำ <laughs> เลยคิดถึงท่านนะครับท่านอยู่บ้านใช่ไหมครับตอนเนี้ยผมอยากจะแวะไปเยี่ยมเยียนท่านสักหน่อย อยากจะไปขอบคุณที่ครั้งนั้นนะท่านกรุณาให้หลานชายของผมได้พักด้วยนะครับ
อยู่ทุกวันน่ะละเกษียณแล้วจะไปไหนรอดล่ะ ว่าแต่ว่าแกจะมาเมื่อไหร่ล่ะ
ไปวันนี้แหละครับท่าน
ไปวันนี้แล้วจะถึงกี่โมงล่ะ
โอ้ยนี่น่าจะจวนถึงแล้วล่ะครับเจ้านายผมว่าใช่บ้านเจ้านายว่าแต่ว่าบ้านเจ้านายหลังไหนล่ะครับมันเหมือนเหมือนไปหมดมีทั้งประตูหน้าต่างเหมือนกันนะครับ
เออ
ฮัลโหล ขอเข้ามาแล้วครับ ให้เจอสี่แยกให้เลี้ยวขวาเลยเหรอครับได้ครับถ้าเจอสามแยกให้เลี้ยวขวาอีกนะฮะได้ครับ เอาแล้วบ้านอยู่หลังไหนครับเนี่ย อ๋อเข้าไปอีกประมาณ50 เมตรนะครับ ให้เลี้ยวขวาเลยไหม อ๋อไม่ต้องเลี้ยวแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเลี้ยว
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละขับตรงทางขวาไม่ใช่ซ้ายนะ
อ๋อเจอแล้วครับหน้าบ้านมีศาลพระภูมิใช่ไหมครับ
นั่นแหละใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรู้ได้ไงเนี่ย
ขับรถให้มันระวังระวังบ้างสิไม่ดูบ้างเลย อ้าว
มาถูกซะด้วยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ลูกขอกราบถวายพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยปกป้อง รักษาป่วยภัยให้ลูกอย่ามีอันตรายใดๆเกิดขึ้นเลยครับสาธุสาธุสาธุ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่สิ
อุ้ย
เป็นไงอ่ะในใจสบายดีสิ
สบายดีครับ
ขอบใจขอบใจให้นะ
ให้ดูครับให้ดู
โอ้ แล้วมาให้ใครเขาล่ะ
ให้ดูว่าเจ้านายน่ะน่ารักผมเลยซื้อของมาฝาก
ดีมากเลยเนี่ย ขอบใจขอบใจเข้าบ้านครับ
แค่นั้นแหละครับผมถือให้อ้าวเจ้านายเดิน
เอาเหรอไปไปไป
ผมว่าคุณตาใจขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ดีกว่าไหมครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้หลานเอ้ย ขอให้ลุงเนี่ยได้นวดเดินให้ สบายใจหน่อยอย่างให้มันหายอย่างที่ลุงคิดถึงอยู่อ่ะ ปฏิบัติรับใช้เต็มที่
เอาละเอาละในสายใจ ยังแข็งแรงดีอยู่นะ ขับรถไกลๆมาหาฉันได้เนี่ย
โอ้โห ไกลแค่8 ริ้วขับมานี่มันจะไกลแค่ไหน งานก็ไม่มีทำ ไอ้แรกก็ไม่ได้ส่งแล้วเวลานี้ไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ขอบใจมากเลยนะที่เอามะม่วงมาฝากเนี่ย แล้วเอามาแต่เช้าแบบนี้กินอะไรมาหรือยังถ้ายังเดี๋ยวจะไปทำให้กิน
ยังไม่ได้กินครับ
เดี๋ยวจะทำให้กินนะ
นานๆเจอกันทีอย่าเพิ่งรีบกลับ อยู่คุยกันสักวันสองวันนะ
งั้นคุณอานอนห้องเดียวกับเจ้าเมฆก็ได้นี่
แม่ เก็บของให้เรียบร้อยนะลูก
ครับ
คุณตาใจคะมือสั่นไม่สบายป่ะคะทำไมสั่นแบบนั้นนะ
ไม่รู้สงสัยจะตื่นเช้าเกินไปมั้ง ไม่เป็นไรหรอกหลานเนี่ย หลานสองคนน่ะไปรีบไปเรียนหนังสือเถอะไปนะ ไปเดี๋ยวจะสายลูก เดี๋ยวเรื่องที่หลับที่นอนเดี๋ยวลูกจัดการเอง
ได้ค่ะงั้นไปโรงเรียนแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรก็บอกนะ ไม่สบายหรือเปล่า
ครับผมขออัญเชิญ ท่านอาจารย์ประทับ สถานที่นี้นะครับ ทำงานแค่นี้ทำไมมันเหนื่อยจังวะ ทุกคนเชิญเลยนะครับวันนี้ผมบริการเต็มที่
นี่ ใครได้กลิ่นอะไรแปลกๆเหมือนดาวไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวฟ้าช่วยไหมคะ เฮ้ย
อะไรอะแม่
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ไอ้เจ้าชายทำเรื่องซะแล้วไหมเนี่ย
ผมไม่ได้โกรธมันมาก ผมก็ไปโทษกับมันว่าไปขู่มัน ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกถ้าทำอีกผมจะไปบอกเจ้านายมันแล้วให้มันไล่ออก มันก็เลยโกรธแต่มันทำอะไรผมไม่ได้ มันก็เลยใช้วิชาคุณไสยใส่ผมครับ